อยู่นำไม่อยู่บ่
ให้อยู่ให้อยู่
อาอยู่ก็เชิญไปขึ้นไปที่ละ
อ่าขอเรียนเชิญนะครับกันมากับมาคูนมาร่ำมารวยสิมากันขึ้นบ้านไม่ใช่จะเต็มมื้อนี้ก็ ขอเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญทุกคนนะครับ เอาเชิญเชิญพี่น้อง มากับมาคูนให้ลูกให้หลานมื้อนี้ เฮียนไม่ใส่หญ้าเต็ม ให้ลูกหลานร่ำรวย
อ้าวลางตีน สุขตะนาคละอัตถเทวาสัมปริยังให้อยู่เย็นเป็นสุขเกิดขึ้นมาเฮือนไม่ใช่เนี่ยเต็มว่าคำมาพูดให้ลูกให้หลานมีความสุขความเจริญตลอดไปทุกหน้าประการเกิดขึ้นมาอัตถปุริยะเทวะสัมปริยังขันติเอสาสัพปริโย